พี่อ่ะชอบมองความรักเป็นเหมือนเกม แต่ทุกคนอ่ะจะชอบมองความรักเป็นเหมือนแบบว่า
ตัวติ๊กมาเพิ่มตัวติ๊กมาต่อต่อฟังฟังเรื่อง
เตอติดติดตุ๊ดตุ๊ดติดจะพกไป กำลังให้ความรู้
อ่ะ
ใช่มันก็เป็นเกมเตอติดอะไร
มาริโอกระโดดมาริโอกระโดดมองเห็นมองเห็นมองมองเห็นเอ้ยไม่
กระโดดบอกมองเห็นบอกมองเจอเจอดอกไม้ไฟไอ้
ได้ปะวะเอ้ยเหี้ย
เฮ้ยตะกล้อง หยาบคายอ่ะตะกล้องอ่ะ
ก็ ก็ขับรถให้มันดีๆดิว่ามือไม่นิ่งเว้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Storybomb นะครับผมแหมจากการที่เราได้ปล่อยคลิปไปล่าสุดนะโอ้หลายคนเสียงเรียกร้องเนี่ย
แกรับประกันสิบปีด้วยเว้ย
ไม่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 ต้องเปลี่ยนเรื่องไม่ต้องเปลี่ยนเรื่อง
รับประกันว่าแกชอบเราสิบปีไง
เป็นล้านคนนะฮะที่อยากจะให้ตากล้องเนี่ยกลับมาถ่ายคลิปให้เรานะขอเสียงตากล้องหน่อยเร็ว
เอ๊ะ เสียงดูมีพลังขึ้นนิดนึง
นิดนึงประเด็นที่เรามาถ่ายคลิปเนี่ยคือเราไม่แน่ใจว่าวันนี้คอนเทนต์มันจะได้ประมาณไหนแต่ว่าเราจะไปถ่ายเบื้องหลังรายการจีบหนูหน่อยถ้าใครที่ไม่เคยดูรายการนี้เป็นรายการที่ดังมากพิธีกรก็คือพี่โอ๊ตกับพี่ซานิแล้วเขาก็จะเชิญแขกรับเชิญมาทั้งมีชื่อเสียงกับไม่มีชื่อเสียงน่ะมาสัมภาษณ์ในรายการว่าเออสเปคเป็นยังไงความรักเป็นยังไงข้อดีข้อเสีย
อ่าแล้วคนไปต้องยังไงคนไปต้องยังไง
คนไปก็ก็โสดนะฮะก็
โอ้โห
ก็ก็โสดนิดนึงนะฮะตากล้องอยากจีบตอนนี้ก็คือเป็นโอกาสที่ดีนะฮะผมก็ก็ก็โสดโสดอยู่อะตอนเนี้ย
อ่ะแล้วแล้วแต่เลย
นะ โอ้โหปกติสาวทักมาเป็นร้อยโอ้โหนี่มันจะตอบยังไงดีอ่ะมันแชทถล่มแน่เลยอ่ะ แย่เลยอ่ะ
แล้วแต่เลยไปเดี๋ยวไปรอดูกันนะคะเดี๋ยววันนี้จะดำเนินรายการให้อ้าวชื่อกูโผล่
เป็นก่อน
ซูมยังไงวะ อ่าตอนนี้เราก็
ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะ
โคตรคูลฮะอันดับแรกเราก็จะต้องโทรหาทีมงานเขาก่อนนะ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณคุณอิงครับพอดีมาถึงตรงหน้าสตูแล้ว
อ๋อโอเคค่ะสักครู่นะคะเดี๋ยวออกไปรับค่ะ
ครับ ฟังจากเสียงคนนี่น่าจะแบบว่า
เยอะมาก
เยอะ เยอะมาก
อันนี้นะคะเราต้องใส่แมสก่อนนะคะแล้วก่อนเข้าวันนี้เขาก็จะมีการตรวจ เอ ที เค ทุกคนก่อนนะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่า
เอ ที เค นี่ไปแบบเอาไว้กดเงินมาเป็นบัตรบัตร
เอ ที เอ็ม ครับผม
อ๋อ โอเคโอเค มุกจางเลยอ่ะ <laughs> ตื่นเต้น ตอนนี้เขาถ่ายรายการอยู่ปะ
ใช่ค่ะถ่ายเทปแรกอยู่
อ๋อโอเค เรามาดูตรงนี้เดี๋ยวผมยื่นกล้องมาให้ดู
ขี้กลัว กลัวในการเริ่มต้น
นี่ดูทุกคนลองดู นี่คือพี่โอ๊ตนะครับเขาถ่ายรายการเทปก่อนหน้านะอันนั้นพี่ซานินะฮะ อันนั้น
อุ่นพี่อุ่น
พี่อูนเวิร์กพอยต์เห็นครึ่งหน้าพอ ทีมงานนะฮะโอ้โห มีทั้งตากล้องนะครับมีโปรดิวเซอร์นะครับโอ้โห เต็มเลยตัดภาพมาที่สตูของ Storybomb มีคนเดียว โคตรกากเลย
ดูสีหน้าแห่งความกังวลของเรานะ โอ้โห
ตื่นเต้นอ่ะ
เหมือนจะไปออกรบ
คนเยอะมากอ่ะ เยอะมาก ซูมอะไร ซูมอะไร
เนี่ยค่ะวันนี้เขาก็มาถ่าย insert เก็บกันอยู่นะทุกคนนี่เป็นพี่ๆทีมงานของโคตรครูนะคะก็มาเก็บ insert ถ้าใครเคยดูแบบในคลิปเนาะเขาก็จะมีแบบภาพ slow motion หล่อๆ cool ๆจับผมหน่อย อานะอาอาอาตะเบะตะบงตะเบะ บรีฟบรีฟบรีฟอ่า พร้อมแล้วบอก บอกเขาเถอะว่ามึงอะพร้อมไหม โอ้ย อืมอันทำเป็นมองนาฬิกาตอนนี้มันกี่โมงสาวมาหาหรือยังนะอ่ะเล่นเล่นเล่นอ่ะหยอกหยอกอ่ะจุ๊กจุ๊ก อหย่างวะ อ่ะเล่นหิน
ย่างเราเล่นหินไปเรื่อยๆ โอเคครับแล้วก็หันมามองกล้องหน่อย โอเคครับ
อันนี้เดี๋ยวพี่ไป slow ใช่ไหมพี่
ใช่
กูเสียวหน้าตัวเอง เล่นเลย พี่บอกให้ทำท่าไปทำไปเรื่อย
อ่าได้หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หันหลังแล้วหันหน้า หน้าหันหน้ามา
เขาบอก
ได้ได้
เขาบอกว่าหันหลังหลอกกว่าหันหน้า
ไม่คงไม่ธรรมชาติเลย เก่งมาก คือเวลาไปถ่ายชาวบ้านแม่งจะแบบว่าชาวบ้านแม่งทำยังไงไม่รู้เราก็แซวเข้าไปใช่ไหมแต่พอมาเป็นตัวเราแบบอ่ะถ่ายรูปหน่อยเก๊กหน่อยกูเก่งเลย
โอเคครับมากครับ
ได้แล้วเหรอโอเค เป็นไงล่ะ
อ่ะเรียบร้อยค่ะกลับบ้าน
เฮ้ย ยังไม่ได้สัมภาษณ์เลย ใจเย็นที่เหลือนี่จะเป็นหน้าที่ของตากล้องแล้วนะฮะผมจะไม่ได้แบบว่ามายืนคุยกับพวกคุณแล้วนะ
ไงนะคะ อืม
คุณต้องดูผมสัมภาษณ์แล้วกันนะ
เอออย่าคาดหวังอะไรกับตากล้องจำเป็นมากนะคะทุกคนเราโดนจ้างมาด้วยข้าวหนึ่งมื้ออย่างเงี้ย <laughs> ตอนนี้นะคะเขาก็กำลังเตรียมถ่ายกันอยู่นะคะบอมก็โดนล้วงพุง
ยังไงดีแม่ง
ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกอธิบายก่อนว่าบอมอยู่เฉยๆ
นะคะเขา brief brief กันอยู่นะคะ brief กันอยู่ตอนนี้เตรียมเข้าแล้วใช่ไหม
เราฝาก คลิปนี้ไว้กับนายด้วย
<laughs> แล้วมาฝากกับอีคนที่ไม่เคยถ่ายคลิป
ดู ดูทีมงานดูทีมงานจะเริ่มแล้วแหละจะเริ่มแล้วอ่ะดูดิ ช่างไฟตากล้องสคริปต์โปรดิวเซอร์นี่แขกรับเชิญอีกคนหนึ่งนี่พิธีกรหลัก
พี่โอ๊ตนะพี่โอ๊ต
เออ
<laughs> คือยืนกับพี่อูนคือเทียบรัศมีไม่ได้เลยอะเอาจริงดีแล้วที่เขาไม่โดนมาคลิปเดียวกันแค่ต่อกันก็ดีแล้ว
ใช่
ใช่นี่รู้ว่าพูดอะไรอุตส่าห์นินทาเบาๆ
ไม่รู้ เอาไปก่อน
เพราะว่าสองคนนี้เขามาจากช่องยูทูบเบอร์ ที่ดังที่โด่งดังมาก ที่โด่งดังมาก และแต่เขาไม่ได้เป็นคนเบื้องหน้าเขาเป็นคนเบื้องหลัง
<laughs>
นี่แต่เย็นมันไม่ถึงขนาดนั้น
มีคนยิ้มก่อน
เลี้ยงเลี้ยงไว้
กูเหรอ ไม่ไม่มึงอะอย่าเก่ง
สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับวันนี้เราจะพามารู้จักกับการทำเป็น creator รุ่นใหม่ วันนี้เราอยู่กันในรายการจีบหน่อยนะครับ จะพามาดูเบื้องหลังของคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาผ่านอะไร
แซว แซวแซวรายการ YouTube
บุคคลที่
ว้ายจะฆ่ากูไง
อะไรอะไรลิ้นเป็นอะไร
ว่าเขาจะเรียกตอนไหนด้วยนะแบบสมมติอยากจะเรียกก็เรียก
เวนเซอร์
อีกคนหนึ่งก็คือเขาเป็นทีมงานแบร์ฮะมาก่อน
แล้วก็ออกมาทำเอง
ใช่
ออกมาโด่งดังเอง
เหมือนมึงเดี๋ยววันนึงมึงดังก็ทำช่องตัวเอง
กูทำได้แต่ไม่มีคนตามก็เลยกลับมาช่องมึง
นั่งเลยหนูหนูสวยฝั่งไหน
เข้าไปแล้วนะ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เอายังอ่ะเอาเลยดิเอาแนะนำตัวครับแนะนำตัวเลยชื่ออะไรกันบ้าง
สวัสดีครับชื่อบอมครับผม
บอมคุณหน้าคุณตาอยู่แล้ว
แบร์ฮะ
คือทำแบร์ฮะตอนนี้มาทำช่องตัวเอง
ใช่ครับทำช่องตัวเอง
นานหรือยัง
ทำมาประมาณปีครึ่งนะฮะ เคยมีเคสหนึ่งคือแบบว่าไปรู้จักผ่านในเฟซอย่างเงี้ยพี่เราก็คุยคุยคุยไปจีบจีบไปใช่ป่ะแล้วเราไปฟังฟังมันเองเขาบอกว่าความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนท่ามกลางคนอื่นเสมอแล้วเราก็คิดว่ามันต้องแบบเข้าทางคนอื่นด้วยเราก็เคยแบบเหมือนไปตีสนิทกับแม่เขา
เออ
เออแม่เขาขายของไปช่วยแม่
ไม่ได้แม่เขา
ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่ไปที่มาคำว่าแม่
โหดมาก
โอ้ไอ้บอม
ไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวคนเข้าใจผิดนะเนี่ย
ไม่บอมเลยครับไม่บอมโดนหน่อยครับว้ายฟุดฟัดฟุดฟัดอีกแล้ว
โกนแล้วพี่
โอ้โหโอ้ยเค
เขาไปศึกษาเรื่องจับนมมา
เหรอ
มึงไปเรียนที่ไหน
วิจัยเหรอ
อันนี้อันนี้ผมไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่แบบคนจะชอบมองว่าแบบเฮ้ยเวลาเราจะมีเรื่องอย่างนั้นอะต้องไปดูหนังโป๊
เออเออ
แต่จริงๆหนังโป๊มันคือการแสดงไงมันมัน
มันไม่ใช่เรื่องจริง
บางสิ่งบางอย่างมันทำได้ไม่จริงแต่คือผมอะเหมือนผมไปเปิดใน YouTube แบบมันจะมีพวก life coach ที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่
จับนมยังไงจับนมยังไงเทคนิคที่ได้มา
พูดได้อะ
ปกติปกติพี่จับคือจับอย่างนี้
สมมติอันนี้เป็นนม
คนชอบจับชอบแบบเหมือนเหมือนเขี่ยจอยนาล็อก
อ่า
แต่อย่างนั้นผู้หญิงไม่ได้ชอบ
อ่า
แต่แบบว่าเขาจะชอบแบบเขาเรียกอะไรเหมือนจับไปปุ๊บแบบจับแบบขยำเนี่ยแล้วให้แบบนิ้วโป้งอ่ะมันเลยแบบมันมันมัน
อ๋อผ่านผ่าน
แบบแบบ
ฉลับฉลับฉลับ
เออจะจับเหมือนไม่จับจะจับเหมือนไม่จับ
เหมือนแบบ
ถามว่าจริงไหม
จริงป่ะ
แล้วแต่คนนะพี่คิดว่าไง
พี่พี่ว่า
ไม่ขอไอ้นี้ขอขอไอ้นี้ถ้านิ้วโป้งฉลับลำบากเพราะหัวนมมันอยู่ตรงนี้
อ๋ออยู่นี้
หัวนมอยู่ตรงนี้
คิดเลย
อยู่นี้อยู่ตรงนี้
นึงนะไหนหรอก เขาชอบคนเล่นมุกเก่ง
เออชอบผมชอบ
ชอบแบบว่า
เออใช่ใช่ผม
สมมติว่ามาแบบสีเหลือง yellow นี่ได้เลยนะ
เตาอังโล
อังโลอย่างเงี้ยชอบเลยอย่างนี้ชอบเลย
ชอบ
เยลลี่อะปีโป้
ชอบชอบ
บอกให้เล่นที่อื่น
เล่นมุกเป็นอะน่ารักด้วย
น่ารักน่ารักคนที่เล่นมุกเป็นอ่ะมันต้องพยายามทำให้คนอื่นมีความสุขนึกออกปะแสดงว่าคนเนี้ยมันจะต้องแบบคิดบวกอ่ะนึกออกว่าผมผมเลยรู้สึกชอบอย่างเงี้ย
ชอบแบบนี้ไม่ไม่ไม่ชอบสไตล์แบบมาเครียดเครียดหรือมาจริงจังกับชีวิต
ซีเรียสไปคือบางทีชีวิตมันมันจะมีเรื่องสาระกับไร้สาระไงถ้าเขา balance ได้อ่ะมันจะมันจะ happy
แล้วก็ข้อดีก็คือเขาไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกอึดอัดหมายถึงว่าวันนี้เรามาสัมภาษณ์ใช่ไหมเขาสองคนอ่ะเขาไม่รู้จักกันมาก่อนนะแต่ว่าพอไนท์พูดอ่ะเขาก็แบบ
ช่วย
อะไรอย่างเงี้ย
ตั้งใจฟัง
ใช่
เป็นผู้ฟัง
เออเป็นผู้ฟังเป็นผู้ฟังที่ดี
แล้วก็อย่างหมกมุ่น
ข้อดีเหรอหมกมุ่นคือข้อดีใช่ไหม
กูก็เป็นคนหมกมุ่นไม่ได้หมกเรื่องเรื่องเซ็กส์นะหมายถึงว่าเขาเป็นคนเวลาเขาอยากรู้อะไรอ่ะเขา
ศึกษา
เขาแบบตั้งใจเขา
ศึกษาศึกษา
คนที่ไปดู YouTube จับนมผู้หญิงเลย
ห้าสี่สามสองครับ
ไปไม่เป็นไปถ่ายรูปครับนี่ครับ
โอเคครับครับ
ว้า
ได้
หมดเลยอ่ะ
ยังไงอ่ะเราดูหมกมุ่นอ่ะเราอ่ะ
ทำไมเรื่องคุณเราเองนี่ได้ไงวะ
อันนี้คือบรรยากาศเวลาถ่ายเสร็จนะฮะเขาก็จะมีเลี้ยงอาหารกันนะฮะแบบทีมงานทุกทุกคนมันจะดูเป็นกันเองมากเลยเว้ยตอนแรกคิดว่ามันจะเก่งกว่านี้ feeling มันแบบเหมือนเหมือนคุยกับเพื่อนอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ไปกินข้าวเลย โคตรชิล
พี่อยากทีวีพี่ออกทีวีไหม
ได้ออกได้ออกได้ออก
เฮ้ยออกทีวีครับ
อยากถามข้อคิดดีๆจากพี่เขาหน่อยนะครับว่าพี่ทำงานยุ่งอย่างเงี้ยแบ่งเวลาไปตีกะหรี่ยังไงพี่
พี่เลิกละ
อ๋อเลิกตีกะหรี่
พี่ซื้อมาที่บ้านแทน
วาย ผมอยากรู้ว่ามุมมองความรักของพี่ในวัยเงี้ยพี่มีมุมมองความรักยังไงบ้าง
ไม่หรอก สุดท้ายแล้วนะให้คำปรึกษาคนอื่นเก่งให้ตายอ่ะถึงเวลาเรื่องตัวเองบางทีก็จัดการไม่ได้
ไม่รอดไม่รอด
เพราะว่าเรายังเป็นมนุษย์อยู่ มันมีความทุกข์ความสุขความเศร้าความดีใจความเสียใจความต้องการความมนุษย์แม่งไม่มีคำว่าพอต่อให้เจอคนที่ใช่จริงอ่ะวันหนึ่งมันอาจจะเลิกลาก็ได้
มันอาจจะเปลี่ยนไปใช่ไหม
เพราะว่ามนุษย์เมื่อเมื่อก่อนคือเราจะพูดว่าคนเราทุกเจ็ดปีเปลี่ยน
เออ
ห้าปีเปลี่ยน
เออ
จริงๆคนเราเปลี่ยนทุกวันมึงตื่นมาตอนเช้าความคิดก็เปลี่ยนแล้ววันนี้มึงอยากแดกกะเพราพรุ่งนี้มึงอยากแดกไข่เจียวพรุ่งนี้มึงอยากแดกส้มตำคือมนุษย์มันเปลี่ยนทุกวันฉะนั้นเนี่ยใช้ชีวิตมีความสุขในอายุขนาดนี้แล้วไม่รู้ตายวันตายพรุ่งแล้วใช้ชีวิตไปเถอะใช้ชีวิตไปเถอะใช้ชีวิตมีความสุขใช้ชีวิต
โอ๊ย
มีโอ๊ยไอ้นี่ก็ spoil
อีจ้อยก็เจิม
พี่เนี่ยในมุมมองความรักของพี่ในในวัย
เอาแล้วเอาแล้วต่อไปดี
พี่คิดว่าไง
รอฟังเลย
หมายถึงว่าแบบ
ไอ้เหี้ยคม
ทัศนคติเกี่ยวกับคิดว่ามุมมองความรักเราเป็นยังไงอ่ะ
พี่อ่ะชอบมองความรักเป็นเหมือนเกมแต่ทุกคนอ่ะจะชอบมองความรักเป็นเหมือนแบบว่า
ตัวติ๊ดเพื่อนตัวติ๊ด
ตัวติ๊ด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 โอ๊ยกำลังให้ความรู้
อ่ะอ่ะ
ใช่มันก็เป็นเกมเตอร์ติด
มาริโอกระโดดมาริโอกระโดดมอง
กระโดดมองมองเห็นมองมองเจอเจอดอกไม้ไฟไอ้
โทษที
เขาอยากได้ข้อมูล
เออรู้
ถามว่าอะไรนะ
มุมมองความรักในวัยของพี่เป็นยังไง
อ๋อ ในวัยของพี่ใช่ไหมพี่มองว่ามันต้องเป็นแบบเอ่อความเข้าใจสูงมาก ถ้ามันเข้าใจมันจะอยู่กันได้ยาว
อืม
คือหมายถึงเข้าใจในตัวตนของเขาสมัยเด็กๆอ่ะพี่รู้สึกว่ามึงต้องหาคนที่แบบต้องหล่อต้องแบบ
อ่า
ต้องสวยทุกอย่างต้องดี
ยำประเจ็ด
ภาพ ภาพลักษณ์คือเหมือนสเปคต้องมาก่อนอะ
ยำคนเท็จ
ยำคนเท็จ
ใช่
ไป มันได้อะไรเนี่ย
ก็มาคุยตรงนี้อยู่มึงก็อย่าหูแว่วสิ
แล้วตอนนี้พี่ก็มามองว่าที่จริงแล้วความรักเนี่ย
ยำประเจ็ด
ยำประเจ็ด
ว้าย
โอ้นี้
มึงเหรอพี่
แต่พี่นี้ว่าเป็นทุกคนนะพอคนอายุเยอะไปแล้วอ่ะมันจะไม่ได้หาคนที่ต้อง perfect ตลอดแล้วจริงๆแล้วอ่ะการรักคนอ่ะมันไม่ต้องรักคนที่ดีพอแต่รักคนที่พอดี
เยโด
คือหาคนที่ดีพอมันหายากนะแต่แค่หาคนที่พอดีกับเราอ่ะมันจะอยู่กันได้แล้วมันอยู่อยู่กันได้ยาวด้วย
ครับ ของพี่พอดีไหม
พอดีพี่แล้วฟิต
ไม่ไม่มีพอดีไม่มีพอดี
ฟิต เอามาเหรอ
หลวมหลวมสุดในโลก
หมายถึงความหมายถึงความรัก
โพะโพะเลย
ว่าช่องผู้หญิงได้ไหมล่ะ
ได้
ดูว่าสนุกแบบโซเชียลถาโถม
อ่ะเจนเจนเจนอันนี้ก็อันนี้ก็เข้าใจขอบคุณ
นี่ก็คือข้อคิดที่ได้จากไอ้ยำปลาเจ็ด
ไม่ได้ไม่ได้
สงสารเลย
นั่นแหละครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
ดีมากิน